ทนไม่ไหวอีกต่อไปวันเดอร์เฟรมระบายทั้งน้ำตาหลังโดนล้อปมน้ำหนักตัว
mayahotnewsupdate
ตอนแรกเรา ผอมกว่านี้เยอะ แต่ว่าเราขาหักใช่ไหม แล้วเราก็เลยไม่ได้ขยับร่างกายอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเดินไม่ได้อยู่2 เดือน น้ำหนักเราก็ขึ้นมาเว้ย แล้วนั่นก็คือเป็นคอนเสิร์ตแรก ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องมาบูลลี่เราขนาดนี้
คิดว่าครั้งนี้น่าจะทนไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ หลังจากมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตท่านหนึ่งนะคะ ที่เขียนถึงศิลปินสาววันเดอร์เฟรม ศุภัคชญา หรือเฟรมวัย 29 ปีค่ะ ที่เจ้าตัวนั้นนะคะ ได้พูดถึงเรื่องรูปร่างของเธอ หลังได้เห็นคลิปบางส่วนจากคอนเสิร์ตงานหนึ่งค่ะ ในทำนองว่าวันเดอร์เฟรมตอนแรกผอมนะ พอมาตอนนี้ระยะอวบเลย ล่าสุดเจ้าตัววันเดอร์เฟรมได้ใช้พื้นที่บนช่อง TikTok ของตนนะคะ อัดคลิประบายความในใจทางน้ำตา เกี่ยวกับคำวิจารณ์ดังกล่าวค่ะ พร้อมกับระบุแคปชั่นนะคะว่า เราโดนล้อเรื่องน้ำหนักมาตั้งแต่จำความได้ ผ่านมา 29 ปี สังคมแห่งการบูลลี่นี้ไม่มีอะไรพัฒนาเลย คนพิมพ์แป๊บเดียวก็ลืม แต่คนที่โดนไม่เคยลืมเลยค่ะ โดยเนื้อหาในคลิปนี้นะคะวันเดอร์เฟรมได้พูดเอาไว้ว่า คือเราอะตอนแรกเราผอมกว่านี้เยอะ แต่ว่าเราอะขาหักเลยไม่ได้ขยับร่างกาย และทำให้เดินไม่ได้อยู่ 2 เดือนค่ะ น้ำหนักเลยขึ้นมา และนั่นก็คือเป็นคอนเสิร์ตแรกหลังจากที่ตนเดินได้ และกลับมาเต้นได้อีกครั้งค่ะ
คือเราอะตอนแรกเรา ผอมกว่านี้เยอะ แต่ว่าเราขาหักใช่ไหม แล้วเราก็เลยไม่ได้ขยับร่างกายอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเดินไม่ได้อยู่2 เดือน น้ำหนักเราก็ขึ้นมาเว้ย แล้วนั่นก็คือเป็นคอนเสิร์ตแรกหลังจากที่ เป็นคอนเสิร์ตแรกหลังจากที่เราเดินได้แล้ว เรากลับมาเต้นได้เว้ย ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องมาบูลลี่เราขนาดนี้ น้ำหนักเราขึ้นอะ มันก็ขึ้นที่ตัวเราเองไม่ได้ไปขึ้นกับพวกคุณซะหน่อยทำไม จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบจริงๆเรารู้สึกดีกับร่างกายตัวเองนะ แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าทุกครั้งที่เราเห็นคอมเมนต์พวกนี้มันทำให้เราแบบ มันทำให้เรา รู้สึกมั่นใจในตัวเองน้อยลงอะ ซึ่งจริงๆมันไม่ควรเป็นแบบนั้นเลยอะ